นิยายเสียง เรื่องมาเฟียเรื่องมากกับ นักข่าวสายเซอร์ เสียงซุบซิบและถอนหายใจดังขึ้นรอบห้องแถลงข่าวของโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพ ผมเหลือบมองนาฬิกาบนข้อมือ2 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว แต่ยังไม่มีวี่แววของบุคคลสำคัญที่พวกเรารอคอย นี่มันอะไรกันเนี่ย คิดว่าตัวเองเป็นใคร นายกณเดชน์เทพบุตรหรือประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เสียงบ่นของนักข่าวสาวดังขึ้นข้างๆ ผมกวาดตามองรอบห้องสังเกตเห็นถังน้ำยาฆ่าเชื้อวางเรียงรายอยู่ตามมุมต่างๆ แถมยังมีป้ายบังคับให้สวมหน้ากากอนามัยด้วย ดูท่าจะเอามาล้างทั้งโรงแรมแน่ๆ ผมพึมพำ เขาเป็นคนประเภทไหนกันแน่วะ จู่ๆความเคลื่อนไหวที่ประตูทางเข้าก็ดึงดูดความสนใจของผม ฝูงชนในชุดสูทดำกำลังเดินตรงมา มือถือขวดสเปรย์ฆ่าเชื้อ ฉีดพ่นไปทั่วทุกทิศทาง ผม เคนนักข่าวสายบันเทิงที่ถูกโยกมาทำข่าวธุรกิจ ยืนมองภาพตรงหน้าด้วยความงุนงง ใช่ ผมอาจจะปากจัดไปหน่อย แต่งตัวไม่เป๊ะ จนดาราไม่ปลื้ม แต่ในเรื่องงาน ไม่มีใครเร็วกว่าผมในการได้ข่าว ถ้าไม่ใช่เพราะข้อดีนี้ ป่านนี้ผมคงโดนไล่ออกไปแล้ว แต่แล้ว สายตาผมก็เหลือบไปเห็นบางอย่าง ที่ทำให้ต้องหยุดชะงัก คนในชุดดำกำลังกางผ้าม่านบางๆขนาดใหญ่ ความคิดบางอย่างแล่นเข้ามาในหัว อย่าบอกนะว่า ผมพึมพำก่อนที่เสียงประกาศจะดังขึ้น ท่านประธานกวิน นอกจากจะจัดที่นั่งให้พวกเราอยู่ไกลลิบแล้ว ยังมีผ้าม่านกั้นอีก นี่มันอะไรกัน ฮ่องเต้มาเกิดหรือไง ผมยืนอ้าปากค้าง พยายามทำความเข้าใจกับสถานการณ์ตรงหน้า ในขณะที่บรรยากาศรอบตัวเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ คุณกวินครับ โครงการโรงแรมของคุณรุกล้ำป่าสงวนจริงหรือไม่ครับ ผมเริ่มถาม โรงแรมของผมตั้งอยู่บนที่ดินของต้นตระกูลของผมมาหลายรุ่นแล้วครับ เสียงทุ้มของประธานกวินตอบกลับมา แต่แล้วจู่ๆเขาก็หยุดชะงัก เดี๋ยวนะครับ ผมรู้สึกหายใจไม่ค่อยออก เขาพูด ผมขมวดคิ้วด้วยความสงสัยแอร์ในโรงแรมเย็นฉ่ำขนาดนี้ทำไมเขาถึงหายใจไม่ออก แต่ก่อนที่ผมจะทันได้คิดอะไรต่อ ชายในชุดสูทดำหลายคนก็พุ่งเข้ามาในห้อง พวกเขายกเครื่องฟอกอากาศเข้ามาวางรอบๆตัวประธานกวิน ผมนับได้ถึง10 เครื่อง ความรู้สึกงุนงงและหงุดหงิดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ นี่มันคนบ้าอะไรกัน ผมพึมพำ จะอนามัยเกินไปแล้ว สถานการณ์ตรงหน้าทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในละครตลก นี่ผมต้องมาสัมภาษณ์คนไม่เต็ม ไม่สิ คนล้นจริงๆหรือ ทันใดนั้น เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นประธานกวินดึงผ้าม่านบางๆออกอย่างรวดเร็ว สายตาของผมสบเข้ากับดวงตาของเขา โดยตรงแววตาที่เย็นชาและแข็งกร้าวนั้น ทำให้ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่น่าตกใจที่สุด เพราะในมือของเขา ในมือของเขามีปืน โลกรอบตัวผมเหมือนหยุดหมุน เมื่อเห็นปลายกระบอกปืนเล็งตรงมาที่ศีรษะของผม หัวใจเต้นรัวแรงจนแทบทะลุออกมานอกอก ความคิดมากมายแล่นเข้ามาในหัว แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง ปัง เสียงปืนดังสนั่น ร่างของผมล้มลงกระแทกพื้นความมืดมิดเข้าครอบคลุมการรับรู้ทั้งหมด ทุกอย่างดับวูบลงในพริบตา ผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงสว่างจ้าทำให้ต้องกระพริบตาทีๆ กว่าสายตาจะปรับได้ ภาพที่เห็นคือเพดานสีขาวสะอาด กลิ่นยาฆ่าเชื้อลอยในอากาศ ผมพยายามขยับตัว แต่รู้สึกเจ็บแปลบไปทั้งร่างผมค่อยๆกวาดตามองไปรอบๆห้อง นี่มันโรงพยาบาล ไม่ใช่แค่โรงพยาบาลธรรมดาแต่เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่หรูหราที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา เครื่องมือทันสมัยเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง แม้แต่ผ้าปูที่นอนก็ดูนุ่มและมีราคา เกิดอะไรขึ้น ผมพยายามนึกทบทวน ภาพสุดท้ายที่จำได้คือดวงตาเย็นชาของประธานกวิน และปลายกระบอกปืนที่เล็งมาที่ผม ความสับสนและคำถามมากมายเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ ใครเป็นคนพาผมมา และที่สำคัญที่สุด ผมยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ตื่นแล้วหรือ เสียงทุ้มดังขึ้น ทำให้ผมสะดุ้ง ผมยังคงงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ผมพึมพำนึกย้อนถึงเหตุการณ์ก่อนหน้า แล้วจู่ๆผมก็ตกใจสุดขีดเมื่อเงยหน้าไปเห็นคุณกวินยืนอยู่ข้างเตียง คุณกวิน ผมขอโทษ ผมจะไม่ถามแบบนั้นอีก อย่าฆ่าผมนะ ผมเป็นแค่นักข่าวตัวเล็กๆ ผมพูดอย่างตื่นตระหนก คุณกวินยิ้มบางๆ ผมต่างหากที่ต้องขอโทษคุณ เขาพูดเสียงนุ่ม พอดีผมเห็นแมลงวันเกาะที่หัวคุณ มันอดไม่ได้จริงๆที่จะต้องยิงมันทิ้ง แต่ผมไม่ได้ยิงโดนหัวคุณนะที่หัวคุณแตกก็เพราะคุณล้มหัวกระแทกพื้น ผมอ้าปากค้าง ไม่รู้จะพูดอะไร ว่าไปแล้วไอ้แมลงวันนี่มันช่างขัดหูขัดตาผมจริงๆ เขาพูดต่อ ผมโอนเงิน200,000ให้คุณเรียบร้อยแล้ว หวังว่าคุณจะไม่รังเกียจเงินเล็กน้อยของผม และรับคำขอโทษของผมด้วย สัก200,000ผมพูดตะกุกตะกักมะ ไม่รังเกียจครับ งั้นผมไม่รบกวนคุณแล้ว คุณกวินพูดพลางเดินไปที่ประตู ผมไม่ค่อยชอบเสียงเครื่องมือแพทย์ เขาพูด นายครับผมฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อตลอดทางไปลานจอดรถแล้ว เชิญครับ เสียงผู้ช่วยของเขาดังแว่วมา ผมได้แต่มองตามแผ่นหลังของคุณกวินที่เดินจากไปอย่างงงๆ หลังจากออกจากโรงพยาบาลผมเดินไปตามถนนด้วยความรู้สึกสับสน วันแรกของการเป็นนักข่าวสายธุรกิจ ผมก็โดนรับน้องแบบไม่ทันตั้งตัว เส้นทางสายนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย ผมพึมพำกับตัวเอง พลางลูบแผลที่หัวเบาๆ ไม่แน่ใจว่าควรจะดีใจที่รอดตายและได้เงินมา หรือควรจะกลัวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ที่แน่ๆ คือ ผมรู้แล้วว่าโลกของธุรกิจนั้นโหดร้าย และคาดเดาไม่ได้กว่าที่คิดมาก และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น